จัดไปอีกสี่เตาครับสำหรับเตาไม่ใช้แก๊สรุ่นจิ๋วนะครับตัวนี้ก็พร้อมที่จะจัดส่งลูกค้าแล้วนะครับผม นี่นะครับก็เป็นเตาที่ได้ออกแบบมาใหม่นะครับเป็นรุ่นจิ๋วนะครับมีความยาวของเตาอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ ตัวนี้ก็ ขนาดตัวเตาหรือเสื้อเตาหกนิ้วนะครับผม แล้วก็ฐาน ตั้งหม้อนะครับหรือตะแกรงวางหม้อสิบนิ้วนะครับตัวนี้สามารถวางหม้อได้ถึงขนาดห้าสิบเซนติเมตรนะครับเพราะว่าตัวนี้ได้ออกแบบ ท่อน้ำมันนะครับงอโค้งไปแบบนี้นะครับเราสามารถวางหม้อนะครับมาได้ถึงกระบอกน้ำมันตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ออกแบบมาใหม่นะครับตัวนี้แล้วก็กระบอกน้ำมันตัวนี้นะครับผมจะทำล็อกตายตัวนะครับถอดออกไม่ได้นะครับแล้วก็มี ฝาปิดเปิดเพื่อเติมน้ำมันตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ที่ออกแบบมาใหม่ก็คือวาล์วทองเหลืองตัวนี้นะครับ ก็คือวาล์วทองเหลืองตัวนี้เวลาเราเปิดน้ำมันเนี่ยโอกาสที่จะล้นกลวยตัวนี้ไม่มีเลยนะครับผมเพราะว่ามันไหลไม่ได้แรงมากนะครับ นี่นะครับก็ รวมๆนะครับที่ออกแบบมาใหม่นะครับด้านข้างนะครับก็ใส่ฉนวนกันความร้อนอย่างดีนะครับ นี่เลยนะครับตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ยี่สิบสี่เซนนะครับ มีความสูงจากพื้นยี่สิบสี่เซนนะครับด้านหลังตรงกระบอกน้ำมันมีความสูงอยู่ที่สามสิบเซนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ราคาถูกๆนะครับก็มีเพื่อนๆทางบ้านขอมานะครับว่าอยากได้เตาที่ราคาถูกนะครับผมราคารวมส่งอยู่แค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ ตะแกรงวางหม้อที่แข็งแรงขึ้นนะครับตัวนี้ก็ทำขึ้นมาเองนะครับ ตัวนี้จะราคารวมส่งอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเพราะว่าตัวนี้ทำจากเหล็กฉากหนาสามมิลนะครับก็คือ แตกต่างจากอันนี้อันนี้ค่อนข้างบางนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสั่งอันนี้ไปก็คือใช้งานยาวๆไปเลยครับไม่มีผุไม่มีพังนะครับผมก็นี่นะครับถ้าเกิดว่าใครสั่งทำนะครับก็จะได้เตาออกแบบมาใหม่สวยๆแบบนี้เลยครับ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าได้สั่งทำเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งจองเข้ามาได้ที่ ไลน์ นะครับผมทัก ไลน์ มาได้เลยครับ ไอ ดี เอ เอ็น อี เค สองหนึ่งศูนย์ห้า หรือว่าอเนกสองหนึ่งศูนย์ห้าครับ ก็เตาตัวนี้นะครับเหมาะกับงานต้มงานทอดนะครับ ก็ถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ใช้งานต้มงานตุ๋นนะครับอย่างเช่น ขาย ต้มแซ่บนะครับหมูตุ๋นขายต้มไก่นะครับทำกับข้าวขายอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้เอาไปใช้งานนะครับคุ้มมากๆครับเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถสั่งจองทำเข้ามาได้เลยครับตัวนี้ก็เป็นเตารุ่นจิ๋วนะครับเตาไม่ใช้แก๊สรุ่นจิ๋วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมทักเข้ามานะครับสั่งทำได้เลย